ามสองหนึ่งเอาดิตัดสองตัดอีกตัดสามอีกตัดอีกช่วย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 ไม่ได้แม่งเยอะ เราน้อยดิ เราน้อยดิมันแค่คนก็เสียเปรียบแล้วเป็นยาก เขามีนูด้วยมีดาบด้วยอ่ะ นะ ผมผมทะลวงนะพี่ผมทะลวงนะทะลวงนะทะลวงกลางเลยตัดหนึ่งสองได้ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่พี่มาร์คตัดอยู่ตัดอยู่สวยอุ้ยอุ้ยเอาดิเอาดิแซมกูเตะหมดชนะชนะเอาดิเอาดิเอาดิโอ้ ฟ้าผ่าแม่งแทงแบบเสียผู้เสียคนอะ เอานะเอานะเอานะยัดหน้ารูเลยไม่ให้เล่นยัดหน้ารูเลยยัดหน้ารูเลยอะไรพี่หมากลางกองผมเตะได้อยู่พี่ผมเตะอยู่กลางกองผมเตะกลางกองสวยพี่มังกรพี่มังกรเตะหมดพี่มังกรเตะหมดซับหน่อยซับพี่มังกรหน่อยได้หมดชนะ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 เตะหมดแล้วกูเตะหมดเตะอีกสวยเออหนีหนีเฮ้ยหนีอย่าหนีดิเฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิอู้ โอ้เอ๊ะโดนไปดิเดี๋ยวโข่งแป๊บ เออยัดเมื่อกี้เขาตกใจเลยไม่คิดว่าไม่คิดว่าหกคนจะยัดแปดคนอ่ะดิพี่เขาจะยัดเราแต่เราไม่กลัวพี่ไม่กลัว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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้แต่อยู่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 มาเตะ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 ได้หมดพี่ได้หมดได้หมดเตะอีกปุ้ยต้องเตะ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  ดาวดาวได้หมดอุ้ยดาวมี skill พาวไหมหนูหนูมี skill พาวไหม อ่าได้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 ลอยเข้าออกมาลอยเข้าออกมา กลางกองกลางกองผมตัดได้กองหนึ่งตัดได้ตัดอยู่ตัดกองหนึ่งอยู่กองสองตัดหมดตัดอีกตัดอีกตัดอยู่ตัดอยู่ได้หมดเหมือนเราจะได้เหมือนจะได้พี่สู้เอาไม่ได้วะเฮ้ยไปเตะสวนไปพี่เตะสวนไปภาษีแล้วยังดีอยู่นะคนใกล้กันแล้วคนใกล้กันแล้วชนะได้หมดได้หมดได้หมดเออเออ ต้องอย่างนั้นดี <laughs> อืมไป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 เซิร์ฟต่างชาติก่อนแล้วกันบอกเขาไว้หลายวันแล้วนะครับไม่อยากเสียคำพูดจะชนนะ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 ชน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 กลางกองได้หมดเก็บพี่ก้าวเตะหมดพี่ก้าวมาชนะพี่เขาเตะหมดเตะหมดเตะหมดมึงเจอพี่ก้าวกูดินี่ไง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 เออ บอกเลยว่าเต็มเต็มเต็ม <laughs> เออคือบอกเลยว่าเต็มเต็ม คุณคุณคุณเห็นหน้าผมแล้วคุณจะ skill อะไรผมเนี่ยคุณ คุณคิดผิดแล้วผมมันแค่ตัวล้อมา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 ชนนะชนเลยนะชนเลยนะชนนะ step เยอะไม่ต้องตัดบรรจบเตะเตะพี่ก้าวกูเตะกูเตะอีกเตะอีกสวนเหมือนจะได้พี่ได้อีกได้เยอะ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  เอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องพิมพ์โขงแล้วเฮ้ย เฮ้ยต้องพิมพ์โขงแล้วเฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยอืมอืมอืมเออ เออเบ้าเหรอ เออเบ้าเหรอเบ้าเหรอแม่งหลอกพิมพ์ <laughs> อะเบ้าเหรอเบ้าเหรอ เบ้า จะเล่นนะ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 อะไรพี่มาดาบพาวโดนผมหนึ่งดาบสองโดนอีกสามสี่ได้หมดพี่ครับสวยเตะอีกเตะอีกพี่เตะหมดได้หมดได้หมดได้หมดภาษีเราดีพี่เตะสวยโอ้โหโดนพี่แซคกูเตะไปดิเอาดิโอ้ยไม่หมดเตะพี่ครับกูเตะอยู่พี่ครับปูนุ่นสองหนึ่งอึ้งเอ้ย เอ้ย เออ เอาคนมาเพิ่ม ก็ได้นะ ไม่ดูดิมันขี้โกงจริงนะเจอนะพี่เจอนะรู้นะรู้นะไม่ไม่เข้ารู้นะไม่เข้ารู้นะไม่เข้ารู้นะไม่เข้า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 เดี๋ยวผมจิ้มให้เดี๋ยวผมจิ้มให้เดี๋ยวผมรับตีนให้ผมรับตีนหนึ่งรับสองรับสามรับสี่ได้อยู่พี่นภัสได้บอกอู้โดนหมดโดนกูหมดบัลลาเอา อาการมันเป็นยังไงฮึ เอ้ยชุบด้วยอุ้ยชุบด้วยอ่ะอุ้ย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  อุ้ย อืมยังไงสิรอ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 ชนนะชนชนกลางกองได้หมดพี่ผมเตะหมดเลยผมเตะหมดเลยกลางกองนี่ไงนี่ไงกูแขนพี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่ไล่ดิไล่ดิไล่ดินี่ไงเตะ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 มิดโอ้ย เออมีได้ไงอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอ่ะมาอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะพี่ไม่ลงพี่เอาเล่นน่ารู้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 หนูดาวหลบอย่ายืนตรงกลางนั่นไงนั่นไงต้องตายแล้วอ่ะพี่มาดิมาดิมาดิมึงมาดิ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 พี่เออ เอาดิ เอาดิเอาเอา เอาดิ นี่ขนาด พระ เพิ่ง เพิ่งบวชนะ นี่ <laughs> กวนสตีนใช่ไหมกูเน้น เออจะ ขึ้นมาพี่ปนุ่นพี่มังกรขึ้นมานะขึ้นไปที่สองนะพี่ เล่นนะเล่นนะเล่นนะกลางกองเตะได้อยู่แต่น้องเตะอยู่กลางกองน้องเตะอยู่ double kill เป็นไงอ่ะโดนไอ้เขียว double kill สวยสวยไอ้เขียว double kill อืม เฮ้ยเราตายกี่คนวะ กูตายคนเดียว แล้วกูตายคนเดียว นั่นแหละไป ก็คือจะเอากูให้ให้ให้ตายให้ได้เลยใช่ไหมกูเล่น